โอ้โห ร้อนได้เร่ง งานแบ่งเสื้อยืดจ้าลูกค้า 50 กิโล 2,600 บาทจ้า สนใจสั่งได้นะคะ ราคาดีงามมาก ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เดี๋ยวแบ่งให้ลูกค้าก่อนนะ ยังมีว่างอยู่นะ ใครสนใจก็ทักได้เลย 2,600 นะคะ อันนี้เราจะเปิดแบ่งให้ตอนที่ลูกค้าโอนเงินแล้วนะคะ จะโชว์ให้เล็กน้อยนะพอเป็นพิธี ว้าย สีสวยมากด้านนี้ ด้านนี้สีสวยมาก รีวิวว้ายรีวิวหน่อยนะรีวิวหน่อยนะสวยจัง H&M สวยมาก วัยรุ่นมาก ไซส์วัยรุ่น ว้าย Uniqlo Uniqlo ค่ะ ขอถ่ายนิดนึงนะไม่ได้ถ่ายนานแล้ว เป็นเสื้อยืดผู้หญิงรวมไซส์นะคะไซส์เล็กล้วนไม่มีนะลูกค้า ไซส์เล็กล้วนไม่มีนะ มีแต่รวมไซส์เด้อ
ซาร่า
มีทีแล้ว พีนัทนี่ อันนี้ไม่ได้เปิดรีวิวก้อนนะลูกค้า อันนี้แบ่งให้ลูกค้าเฉยๆ ไม่ได้เปิดรีวิวก้อนเด้อ ถ้าลูกค้าสนใจงานแบ่งก็ทักได้เลยนะคะโอนเงินแล้วเราจะมาแบ่งโชว์ให้แบบนี้นะ 2,600 บาท งานเขาสะอาดมากนะคะ ส่วนเรื่องแบรนด์ก็ใช้ดวงนะคะ พกดวงนะคะพกดวงมานะคะเอาแชมเปี้ยนค่ะสวยเกินคุณแม่
แชมป์ แชมเปี้ยน ยูนิโค
Uniqlo อีกรวมไปที่ข้างนะ ใช่นิดนึง ผ้าสะอาดมากบอกเลยเรื่องความสะอาดยืนหนึ่งนะคะบอกเขา
ฟิลล่า
ฟิลล่าอีกนี่น้ำสองเขาก็สวยนะคะสะอาดใหม่ถ้าใครซื้อไปใส่เองนะบอกเลยฉ่ำ
ไนกี้
ซื้อไปใส่เองนะบอกเลยฉ่ำนี่แบรนด์แล้ว ผ้าใหม่มาก ผ้าแบบไม่ช้ำนะลูกค้าผ้าเขาไม่ช้ำเลย งานไม่ใช่งานค้างสต็อกนะคะ งานร้านเราเข้าใหม่ทุกเดือนนะไอ้ทุกอาทิตย์สิไม่ใช่ทุกเดือนทุกอาทิตย์นะคะโคซ่านี่วัยรุ่นจ๋ามาก H&M อุ้ยสวยจัง คือผ้าใหม่จังเลยอะลูกค้า Uniqlo อันนี้ของพี่พานทอง เฮ้ยอันนี้แบรนด์อะไรเหมือนผู้ชายเลยอะ แบรนด์ปะ
แบเกอรี่
โอ้ยหล่อมาก
ใส่แคมป์
เออสายแคมปิ้งก็มาสวยจังอุ้ยผ้าใหม่มากเลยอะไม่ได้เปิดมาผ้าใหม่มาก แต่เขาก็ใหม่ตลอดนะลูกค้า
ยูนิโค
นี่คิตตี้ ผ้าเขาใหม่ตลอด
ยูนิโค
บอกเลย ราคายกก้อนถูกมากถูกที่สุด ถูกที่สุดแล้วจ้าคุณแม่จ๋า มาตามเลยจ้าอุ้ยอันนั้นวัยรุ่นจ๋ามาก ถูกที่สุดแล้วจ้า เชื่อเหอะว่าที่นี่ถูกที่สุดแล้ว ราคายกก้อน นี่แบรนด์มูชิงแวร์อุ้ยนั้นสวยนะ
โปโล
อุ้ยอันนี้วัยรุ่นนะ Y2K นะ อันนี้ไม่ได้คัดนะแค่โชว์ให้นิดหน่อย เดี๋ยวจะโชว์ไว้ถ่ายพรีวิวนิดนึงลูกค้า สะอาดมาก ว้าว Uniqlo สะอาดมาก
มูจิ
หอมจัง โคตรสะอาดเลยอะ ผ้าแบบสีสันสดใสมากดูดิลูกค้า ผ้าสีสันมาก
ยูนิโค
เออ Uniqlo ก็มา ใครอยากได้งานแบ่งก็ทักได้เลยนะคะ2,600ว้าย กีฬาก็มา ว้าย Uniqlo U ใหญ่ก็มาจ้าเป็นไงฉ่ำจ้าคุณแม่งานหายากนะคะ Uniqlo U ใหญ่ H&M จ้า2,600จ้าคุณแม่จ๋า50 โล50 โล2,600จ้า ไปรัวๆนะจ้าอ่ะ Uniqlo อีกจ้า อันนี้แค่ครึ่งเดียวนะพรีวิวแค่ครึ่งเดียวนะอีกครึ่งข้างล่างใครจะเอาก็ทักมาได้เลยนะ2,600 บาท50 กิโล จำนวนชิ้นเยอะนะประมาณ250 ตัวบวกลบ ต้นทุนประมาณแค่10 บาทเท่านั้น ลูกค้าไปคัดแบรนด์อีกทีหนึ่งนะ UT ป่ะนะ
ยูนิโค
ลูกค้าไปคัดแบรนด์อีกทีหนึ่งนะ Uniqlo ไหมไม่ใช่นะคะ ไวลีค่ะ หล่อมาก น่าจะยังไม่ถึงนะไปรัวๆนะคะ อันนี้อะไรอะ Back Number เหรอ วัยรุ่นจังวู้
เดอะนอร์ทเฟซ
The North Face จ้าใหม่มาก ใหม่มากลูกค้า ใหม่มากผ้าดีมากเลยอะ สวยมากเลยอันนี้ของพี่พานทองนะคะ
ไนกี้
เออสวยเกินคุณแม่ผ้าไม่ช้ำเลยลูกค้า
ราช
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน อ่ะรัวๆนะคะผ้าสะอาดมากจริงๆใครจะเอายกก้อนทักมาได้เลยนะคะของเรางาน ไม่ใช่งานค้างสต็อกนะคะ งานใหม่ทุกล็อตงานใหม่ทุกอาทิตย์นะคะ ยกก้อนราคาดีมาก4900อุ้ย Y2K จังอันนั้น อุ้ยอุ้ยไม้กางเขน ใช่หรือเปล่า ใช่ไม้กางเขนหรือเปล่าเออก็ถ่ายนะ Y2K มาก Y2K ก็มีนะ ผ้าใหม่มากลูกค้า ใส่ถุงเลยไหม ยังไม่ถึงอีก ยังไม่ถึงลูกค้าไปรัวๆนะ
ยูนิโค
ถือโอกาสพรีวิวให้ลูกค้าด้วยไม่ได้พรีวิวนานแล้ว แบรนด์ฉ่ำ บางตัวผู้ชายก็ใส่ได้นะลูกค้า Uniqlo ฉ่ำ
Uniqlo
Uniqlo ฉ่ำ สีพื้นเขาก็ใหม่มากใหม่ตาเตะไปเลย ผ้าไม่ทอมมี่ปะว้ายทอมมี่โอ้โหสวยจังโอ้โหสตุ๊ซี่อีก
ตุ๊ซี่
เกินเบอร์มากกระสอบนี้จ้าสตุ๊ซี่จ้า
จียู
4,900ไม่ใช่รถเก่านะจ้าคุณแม่รถใหม่จ้าเข้าทุกอาทิตย์นะจ้า Uniqlo
รถเก่าเราหมดไปแล้ว
รถเก่าเราไม่มีนะจ้า ลองดูได้นะจ้า บางที่ยังเป็นรถเก่านะจ้าลูกค้าจ๋าแต่ของเราไม่มีรถเก่านะจ้า Star Wars จ้า ของเราใหม่ใหม่ทุกอาทิตย์นะจ้าไม่ต้องกลัวนะเรื่องรถกงรถเก่าไม่มีแน่นอนนะคะใส่ถุงก่อนนะคะโอ้โหลูกค้าแบรนด์ฉ่ำมากอะแชมเปี้ยนค่ะ ซื้อเหอะ4,900ถูกมาก Uniqlo ค่ะ เริ่มเยอะแล้วแบรนด์เริ่มจะเยอะแล้วเฮ้ย Well Done หรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่นะคะแต่วัยรุ่นมากเลย ผ้าใหม่มาก ผ้าไม่ช้ำเลยลูกค้าจริงๆ ป้ายนี้เขาเน้นความสะอาดนะคะ มาป้ายผ้าช้ำนะบอกก่อน สวยมากเลยอ่ะแล้วว้าแก๊สอีกค่ะคุณแม่ สวยเกิน ใส่ถุงก่อนนะ ใส่ถุงก่อนนะลูกค้า นี่มีเสื้อขอบด้วย แล้วก็ถ่ายรูปนิดนึงนะ ลูกค้าใครจะเอาครึ่งล่างทักมาได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะเอายกก้อนก็ได้นะคะล็อตเดียวกัน บอกเลยว่าฉ่ำนะคะ แบรนด์ฉ่ำๆอันนี้ลูกค้าแบ่งครึ่งไปนะ แบ่งครึ่งคือแบ่งให้ตามชั้นนะสั่งก่อนได้ครึ่งบน สั่งหลังได้ข้างล่างนะคะ อยู่ที่ดวงเลย Star Wars สกรีนแน่นๆเลย ผ้าไม่มีช้ำไม่มีขุยเลยลูกค้า ถึงแล้วยัง25หรอ ผ้าไม่ช้ำไม่ขุยเลยจ้าคุณแม่จ๋า งานดีมาก
ไว้
แต่เขาไม่ได้เป็นไซส์เล็กทั้งหมดไงประเด็นอะ ไซส์เล็กทั้งหมดตอนนี้ราคาไปดาวอังคารแล้วนะ
ไนกี้
ตอนนี้ราคาไปดาวอังคารแล้วจ้าไซส์เล็กทั้งหมดนะ ราคาไปดาวอังคารแล้วจ้าคุณแม่
กูไม่กลับแล้ว
เอาไม่กลับแล้วจ้า69ก็ซื้อไม่ได้นะจ๊ะ ขึ้นฉ่ำกว่าป้ายนี้อีกจ้า
โอ้สวย
โอ้สวยมากเลยกระสอบนี้
ไนกี้
ไนกี้จ้าโอ้โหสวยเกิน อ่ะ ใครอยากดูพรีวิวรอบนี้รีวิวให้แล้วนะจ๊ะใครจะเอาก็ทักไปเลย49ราคาถูกมากค่ะคุณแม่ ไม่ถูกจริงไม่กล้าพูดนะคะคุณแม่ค่ะ ขายเอาหน้านะคะ4,900เนี่ยไม่ได้ขายเอากำไรนะคะ ขายเอาหน้านะคะ ผ้าใหม่มากเลย
มีบราด้วย
โคตรจะใหม่เลยใหม่โคตรใหม่ ช้านิดนึงนะขอถ่ายนิดนึง โอ้โหฉ่ำมาก ทั้ง The North Face ทั้ง Stussy จ้า
การ์ตูนมาครบ
เลิศ เออเนี่ย
Uniqlo
ถือว่าใช้ได้ ถ้าบ่นและปรับให้ก็ถือว่าใช้ได้ เราเป็นลูกค้าเราต้องบ่นได้ เพราะว่าเราซื้อกับเงิน เกรดเอยังไม่มานะลูกค้า ลูกค้าก็รอเกรดเอกันฉ่ำเลย เกรดเอที่เป็นเสื้อยืดทั้งหมด เสื้อยืดแบบคอกลมทั้งหมดยังไม่มานะ อันนี้ก็คือลูกค้าคาดหวังตามราคานะ เพราะว่าราคาเราขายแค่49นะลูกค้า มันจะออกเหมือนลูก6,000กว่าไม่เป็นไปไม่ได้นะคะ มันจะออกเหมือนลูก6,000กว่าเป็นไปไม่ได้นะลูกค้า
การ์ตูน
ลูกค้าต้องคาดหวังตามราคาเด้อ4,900มันก็ต้องมีรวมวัยอยู่แล้วนะ มีทุกวัย วัยรุ่นวัยทำงาน มีหมด แต่ถ้าตัว6,000กว่าเนี่ยจะเป็นแบบวัยรุ่นจ๋าเลย
GU
ลูกค้าชอบมากตัวนั้น แต่ของยากมากนะคะบอกก่อน
ได้มาน้อย
<laughs> ได้มาทีละลูกนะคะ
บางรอบก็ไม่ให้ไม่มีด้วย
ยากไม่ยากก็ดู ตู้หนึ่งได้มาทีละลูกนะคะ ไม่ได้มาหลายรอบแล้วนะ เอาตัวนี้ไปขายก่อนลูกค้า ราคาดีมาก ยังไม่ขึ้นนะคะ49เหมือนเดิมจ้า
สามส่วนสวย
อุ้ยนั้นสวยวัยรุ่นมากเลย49เหมือนเดิมจ้าคุณแม่ไม่ขึ้นนะจ้า ที่อื่นเขาอาจจะขึ้นแล้วแต่เรายังไม่ขึ้นนะจ้าโอ้เหนื่อย6,000กว่าจะไหมยังไม่แน่ใจเลยค่ะ ลูกค้า ยังไม่มีแนวโน้มเลยนะคะ
อันเดอร์
ยังไม่มีแนวโน้มเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ของยากมากลูกค้า งานเขาสวยจริงจึ้งจริง ลูกค้าแบบจะจองล่วงหน้าไว้หลายคนเลยแต่ยังไม่ได้รับจองนะ เอาตัวนี้ไปขายก่อนลูกค้าสวยเหมือนกัน <coughs> สวยเหมือนกันลูกค้า ล็อตเดียวกันเลยนะ เนี่ยอันนี้ครึ่งก้อนเองนะเนี่ยเพิ่งครึ่งก้อนนะเบนฉ่ำ
ยูโก้
ถ่ายเหนื่อยแล้วเนี่ย ยูนิโคยูใหญ่ก็หลายตัวเลย
ยูนิโก้ GU
อ่ะเดี๋ยวจะโกยแล้ว ใครจะเอาครึ่งล่างทักมาได้เลยนะลูกค้า 2,600นะคะว้ายสนุปปี้อีกแล้ว สวยมาก สวยมาก โอเคอ่ะใส่ถุงก่อนนะ ใส่ถุงก่อนเด้อ ใส่ถุงก่อนเด้อคุณแม่เด้อ เอาไปคัดเอาเด้อ จริงๆเขาขึ้นราคาแล้วนะลูกค้า เรายังขายให้ลูกค้าราคาเดิมอยู่นี่ GU ค่ะ 4,900 ตลอดชีพ โคโค่เลฟฟิน ที่อื่นเขา5 บวกกันหมดแล้วนะ นี่ที่เรานี่แหละ49เหมือนเดิม ไม่ได้กำไรเลยนะกระสอบเนี้ยเอาจริง ไม่ได้กำไรเลยนะเพราะโดนภาษีเพิ่มอีกตอนเนี้ย ไม่ได้กำไรเลยนะ4,900เนี่ย200ก็ยังไม่ได้เลยลูกค้าโดนภาษีกินหมด ยูนิโคเลยนะ เชื่อเหอะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อลูกค้าสั่งมาให้ลูกค้า ขายเฉยๆ GU ค่ะ ใครบอกว่าโกดังรวยขายจนรวยแล้วไม่จริงนะคะ มีที่เรานี่แหละค่ะขายไม่เอากำไรนะคะ นี่ UT
ขายไปจ่ายภาษี
อุ้มไว้ให้ลูกค้าอยู่ไงประเด็นน่ะจริงๆมันขึ้นแล้ว ลูกค้านี่ G Uniqlo อีกแล้วค่ะไม่ได้ขอถ่ายนี่นะ Uniqlo U ใหญ่ฉ่ำ อาช่างค่ะถึงโลกแล้ว จริงๆจะไม่สั่งมาให้มาก็ได้นะเพราะมันไม่ได้กำไร
เล็กน้อย
แต่ใส่รถมาให้ลูกค้าสั่งขายเอาไปขายเฉยๆ ไม่ได้แบบว่าเอากำไรเลย ค่าน้ำมันยังไม่ได้เลยลูกค้า เนี่ย โอเค
ได้
ค่าน้ำมันยังไม่ได้เลยลูกค้ารหัสเนี้ยจริงอ่ะลูกค้าใครจะเอาข้างล่างทักมาได้เลยนะ2,900เริ่มจะบ่นยาวแล้ว ข้างบนเต็มแล้วนะเดี๋ยวจะไปส่งของแล้วช่วงนี้จะตัดยอดไวนะลูกค้า ช่วงนี้จะตัดยอดไวนะ ใครจะสั่งของให้รีบสั่งนะ นี่แก๊สค่ะ ช่วงนี้จะตัดยอดไวนะ 4-5 วันนี้นะ อาดิดาส พอดีน้องๆต้องไปช่วยงานศพนะช่วงนี้ต้องตัดยอดไวนะลูกค้า ใครจะสั่งตัวไหน น่าจะตัดยอดไม่เกิน4 โมงนะลูกค้า ใครจะสั่งตัวไหนก็ทักได้เลยนะคะ ให้ไวเลยนะ รถสองแถวก็ต้องรีบตัดสินใจนะ เดี๋ยวจะออกแล้วเนี่ย
รถสองแถวก็คือโอนไม่เกินบ่ายสาม
เดี๋ยวจะออกส่งแล้วเนี่ย ว้าย
หลังบ่ายสามตัดวันพรุ่งนี้
สวยจัง นี่นะคะ ข้างล่างค่ะ แป๊บนึงนะถ่ายกันใครโทรอยู่นะ กล้องหายเลยทีนี้ เดี๋ยวจะเก็บเหมือนเดิมนะลูกค้า ใครจะเอาก็ทักมาเลย2,600ตัวไรนะ
ตัวได้
ไว้การ์ตูนยูทีดิสนีย์
Alice in Wonderland
อ่ะอันนี้นะอันนี้ครึ่งล่างนะ2,600
ตัวได้
spoil ให้นิดหน่อย โอ้ย spoil ให้นิดหน่อยนะลูกค้าใครจะเอาก็ทักมาเลย2,600 แป๊บนึงนะ
เอา
โอเคอะไรเอ่ย
เอว
แอล sorry โอ้โหกระสอบนี้สวยมาก
ยกกระสอบมีพร้อมส่งนะครับลูกค้า ล็อตเดียวกันเลย สวยมากล็อตนี้
พี่วางไว้ตรงตะกร้าเลยค่ะ
เดี๋ยวหา spoil ให้ลูกค้าดูอีกสักนิดนึง
วางไว้ตรงตะกร้าเลยนะ อ่ะไปแล้วนะลูกค้าลูกค้าไปลุ้นเอาเด้อ นี่ตัวแรกก็แฟตเลยนะฝนมาอีกแล้ว ตัวแรกก็แฟตเลยนะคะ เอานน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 น เอานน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 
นี่ เมสซี่ อาดิดาส
อันนี้ลูกค้าจะพรีวิวให้นิดหน่อยนะแล้วก็ลูกค้าไปลุ้นเองนะคะ
ได้นะ
ที่เหลือนะ นี่แก๊ป นี่มิซูโน่อุ้ยแบรนด์ฉ่ำมากเลย
โอ้
งานเขาสะอาดนะป้ายเนี้ย น่าเหมือนการ์ตูนเลยเหมือน Converse เลยอุ้ย นี่เขาถ่ายหน่อยนะ การ์ตูนปะอันนี้เสื้อขอบ มิกกี้เมาส์ ลูกค้าสวยนะเนี่ยรถเนี้ยสวย ไซส์ใหญ่ไม่เยอะลูกค้า Converse อันนี้เป็นงานรถใหม่นะไม่ใช่รถเก่านะลูกค้า เนี่ยดูดิเฮ้ยทาราล่าหรือเปล่าน่ะ ว้ายทาราล่าบอกแล้วไม่มีใครเอา บอกแล้วว่าอย่าเมินของที่ว่างแบรนด์เยอะมากเลย
ดูนี่
ดูนี่ลูกค้ามีแต่เสื้อยืดแขนสั้นทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดูได้เลย เนี่ย โอเค ยังไม่เจอสามส่วนเลยนะลูกค้าดูได้เลย อันนี้รถใหม่นะ รถใหม่นะลูกค้า เพราะว่ารถเก่าๆเนี่ยเขาจะมีสามส่วนนะแล้วก็ผ้าหนาๆ อันนี้เราอะไรนะเขาเรียก เราคุยกับโรงงานใหม่แล้ว ว่าให้เขาแบบใส่น้อยลงมาหน่อยอะไรแบบนี้ลูกค้าทำไม่ไหว เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสื้อยืดแขนสั้นทั้งนั้นเลย
โคลัมเบีย
แต่ก็อาจจะมีติดมาบ้างนะคะ เล็กน้อย นี่วาเลนติโน่
คอนเวิร์ส
เราไม่มีแล้วนะของเก่าอ่ะเรามีแต่ของใหม่นะนี่ยูทีแล้วเดี๋ยวถ่ายกันนะ แบรนด์เยอะมากเลย อันนี้แค่ครึ่งเดียวนะ นะ Uniqlo ถ่ายแล้วนะถ่ายแล้วโอเค ลูกค้าใครจะเอายกก้อนทักได้เลยนะรถจะไปแล้วไอ้รถกำลังจะมาแล้ว เนี่ยรถใหม่เลยลูกค้ารถใหม่เลย Uniqlo ฉ่ำ อันนี้ preview ให้แค่ครึ่งเดียวนะไม่ใช่ครึ่งไม่ใช่ทั้งลูกนะ มันก่อนข้างบนก็แบรนด์ฉ่ำเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครอยาก Burberry หรือเปล่าเนาะ เฮ้ย Burberry จริงด้วย Burberry
น้องน้องไม่รู้จัก
<laughs> ลูกค้าดูเอานะ น้องใหม่เขาอาจจะไม่รู้จักแบรนด์นะ วิสวยจังเลยอะวิสวยว่ะ มันต้องแบบนี้สิ มันต้องแบบนี้สิเพื่อน <laughs> เนี่ยลูกค้าดูได้เลยนะเนี่ยสวยขึ้นมากนี่ Uniqlo อีกแล้ว นี่ ลูกค้าสามารถแบบ complain มาได้เราก็แบบจะแจ้งโรงงานให้นะคะ ถ้าแบบสเปคมันเริ่มเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยเราก็คุยกันได้นะคะ แต่ว่าถ้ายังออกเสื้อยืดอะไรแบบเนี้ยแต่ส่วนเรื่องแบรนด์อ่ะมันอยู่ที่ดวงนะ แต่ว่าเราไม่ได้รับเคลมนะเรื่องแบรนด์อ่ะแต่ถ้าผิดประเภทอ่ะเนี้ยเรารับคืนนะคะ ลูกค้า เนี่ยลูกค้าดูนะไซส์ใหญ่น้อยมาก แล้วก็แขนสามส่วนน้อยมากนะคะ เป็นเสื้อยืดทั้งนั้นเลยเห็นไหมเนี่ยเสื้อยืดอีกแล้วเห็นไหม แขนสั้นทั้งนั้นเลยลูกค้าแขนสามส่วนน้อยมาก แล้วก็แบรนด์เยอะผ้าสะอาด ยกก้อนขายอยู่แค่4,900นะราคาถูกมากลูกค้า ถูก ที่สุดในประเทศบอกเลย อ่ะเดี๋ยวจะรีวิวนิดหน่อยนะเดี๋ยวจะเก็บแหละ เรื่องความสะอาดยกให้เขานะบอกเลยยืนหนึ่งผ้าไม่ช้ำ ส่วนเรื่องแบรนด์อยู่ที่ดวงจ้าคุณแม่ Uniqlo ก็คือยืนพื้นนะคะลูกค้า Uniqlo ยืนพื้นนะนี่ MUJI ก็มี แต่ว่าเขาไม่ได้ออกแบบการ์ตูนจ๋าเหมือนกระสอบแบบจีนอะไรแบบนี้นะเขาก็ออกสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยลูกค้าก็ไปคัด Uniqlo นี่นิโกะค่ะอ่ะ ลูกค้าไปลุ้นเอานะ ว้ายสวยมากดูดิลูกค้า GU อีกแล้วเห็นไหมผ้าสะอาดมาก ล็อตเดียวกันเลยนะถ้าใครจะเอา มีดินเพิร์หรือเปล่า ล็อตเดียวกันเลยนะลูกค้า4,900เท่านั้นดีเซลอุ้ยสวยจัง ดูนี่หน่อย ดีเซลดีเซล ผ้าสะอาดมาก ลูกค้าไปคัดแบบสไตล์ Y2K ขายได้เลยนะคะ เนี่ยลูกค้า ห้าเฟสตัวที่สองลูกค้า แบรนด์เยอะมากเลยอ่ะลูกค้า เราต้องปรับแสงก่อนสีดำถ่ายไม่ได้ แบรนด์เยอะมากบอกเลย อันนี้รถใหม่นะ ไม่ใช่รถเก่านะ อันนี้รถใหม่นะ เออ สวยขึ้นดูดิ แขนสามส่วนน้อยมาก เห็นไหม แล้วก็ไซส์ใหญ่น้อย ผ้าหนาน้อย นี่แบรนด์เฮดอีกแล้ว นี่ Y2K อีกแล้วตอนนี้ ไม่รู้แบรนด์อะไรแต่ Y2K นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นไซส์เล็กทั้งหมดนะลูกค้ากระสอบเนี้ยเขาไปรวมไซส์นะคะ เขาไม่มีทำไซส์เล็กทั้งหมดนะอะ เดี๋ยวจะประมาณนี้ละ เยอะมากเลยโอ้โห Uniqlo อีกแล้วลูกค้า นี่นะคะ สวยมาก4,900คุณแม่5,000ไม่ขายค่ะ6,000ไม่ขายค่ะ ขายได้4,900นะคะ ปกติเขาขายกัน5,000บวกนะ6,000 5,000นะ เขาขายแค่4,900นะ ลูกค้าทำได้แน่นอนนะคะ บอกเลย ถ้าแพงกว่านี้อาจจะทำเหนื่อยนะลูกค้า แต่ว่าเรื่องความสะอาดเขายืนหนึ่งนะคะ เนี่ย Uniqlo อีกแล้ว อันนี้ไม่ได้คัดนะ แค่โชว์ preview ให้เฉยๆอุ้ย Uniqlo อีกแล้ว อ่ะ ประมาณนี้แหละเยอะละ เดี๋ยวเก็บให้แล้วลูกค้าเก็บละอ่ะใครจะเอาก้อนใหม่ทักมาเลยนะ4,900
นอตัน
วันนี้ส่งของให้แล้วนะ พอดีเพิ่งเมื่อวานไม่ได้ส่งเพราะว่าติดธุระนะคะ ลูกค้าขออภัยด้วยนะ นี่สวยมากลูกค้ารถนี้ เหลือไม่เยอะแล้วนะ ใครจะเอาทักมาเลยนะ เหลือหลักหน่วยนะ สวยดูดิเห็นไหมสามส่วนน้อยมากลูกค้า แล้วก็ไซส์ oversize น้อย แต่ของเขาแบบมันรวมไซส์นะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปะปนกัน เนี่ยเห็นไหมเสื้อยืดทั้งนั้นเลยลูกค้า เสื้อยืดทั้งนั้นเลย เออสวยกว่าเดิมเยอะเลย นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยเห็นไหมแขนสามส่วนน้อยมาก น้องโชว์ให้เกือบทุกตัวแล้วเนี่ย ล่าสุดจะทุกตัวแล้วอะประมาณนี้นะคะ เช็คให้แล้วนะสเปครถใหม่สวยมาก ยกนิ้วให้เลยนี่ แขนสั้นทั้งนั้นเลยเห็นไหมลูกค้าแขนสามส่วนน้อยมาก รถเดียวกันนะ เพราะว่ารถเก่าเราไม่มีแล้ว นี่ Uniqlo อีกแล้วจ้า นี่ ขออนุญาตโชว์ให้ลูกค้าที่จะยกก้อนนิดนึงนะที่รักนะ อันนี้เป็นรถใหม่นะลูกค้ารถใหม่จริงๆกล้าพูดเลยว่ารถใหม่ ซื้อกับเราได้เลยลูกค้ารถใหม่แน่นอน1,000,000%ราคา4,900ถูกมาก อันนี้จริงๆต้องแพงกว่านี้นะลูกค้า แต่เรายังอุ้มไว้ให้ลูกค้าอยู่นะคะ เพราะว่าเราคิดว่าถ้าแบบไปเกือบ6,000อะไรแบบนี้ลูกค้าทำไม่ไหวนะคะเหนื่อย สวยมากเลยนี่ Uniqlo อีกแล้วจ้าคุณแม่ สวยมากเลยอะ เออว่ะสวย โอเคพอแล้ว นี่ตัวสั้นก็มีนะนี่เห็นไหมตัวสั้นนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเก็บให้คุณแนนก่อน โอ้ อีว่าคำเดี๋ยวนี้ทำไมหล่นจัง